สำหรับเด็กน้อยที่ไม่เอิ้นว่าเอ้ยครับนี่โอเคยังโอเคอยู่บ่มีค่ายใดหรือว่ามีคณะใดมาจีบเอาว่าตอนนี้ทางมาลงหมอลำ
โอเค ที่ อ่ะที่จริงหนึ่งเพลงสอทอ
อ่า
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่เราคนเดียวมันขายไม่ได้เราต้องเอาผู้ชายมาช่วยอะไรอย่างนี้
ใช่ไหม บอกว่าฉันไม่ได้ถ่ายแต่ฉันจะได้ว่าการโดดซื่อ
ใช่น้องน้องอาจจะให้เกียรติ <laughs> เดี๋ยวเนี่ยศิลปินใหม่ๆเกิดใหม่นี่พี่น้องคะนอกจากจะเป็นหมอลำที่จบปริญญามาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
มจิระเล่นจิระขอบอกกับเพื่อนแน่กันแล้วกันนะฮะสำหรับก็บอกว่าเป็นนุชวิลาวันบอตอนหนึ่ง
เป็นนุชวิลาวัลย์เหรอคะนุชวิลาวัลย์คนเดิมเพิ่มเติมคือผมยาวมาก
เออเป็นผู้ที่ไม่เคยหายไปจากในโลกออนไลน์อยู่นะเขาก็ทำกระแสอยู่นะ
เออก็
ล่าสุดเลยครับเจ้าไหนนี่เออก็ได้วะ
เลยค่ะคืออ้วนนะครับน้ำหนักขึ้นค่ะพออายุสามสิบบวกบวกเนี่ย
เออ
มันสิขอนไปทั้งเหล็กซีแล้ว
เออ
อีกสามปีก็สามสิบปีจะสี่สิบแล้วนะคะ
อ่า อ่า
มันกับจิระบบเผาผลาญอาจจะไม่ค่อยดี
เออ
โฆษณาเข้าได้นะคะ
สำหรับเด็กน้อยที่ไม่เอิ้นว่าเอ้ยครับนี่โอเคยังโอเคอยู่บ่
โอเคครับแต่ว่าเด็กๆผู้หญิงหรือลูกๆกระเทยอ่ะก็เรียกแม่นะ
นี่ประมาณนี้ล่าสุดแล้วก็เป็นแบบแม่ครับ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบขนาดยูกิตอนแรกพี่นุชพี่นุชพี่นุชไปไปมามาคือแม่เรียกพี่นุชว่าหมีแล้วนะคะยูกินะ
บอกว่าฉันไม่ได้ถ่ายแต่ฉันจะได้ว่าการโดดซื่อๆ
ใช่น้องน้องอาจจะให้เกียรติ
เอาเอาอัปเดตชีวิตในตอนนี้เอ็นประเทศยังแน่บ้าง
ค่ะตอนนี้กะมีมีเอ่อมีเพลงนะคะเมื่อนี้จะลองอีกสักรอบหนึ่งเพลงสอทอ
อ่า
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่ค่ะแล้วก็สำหรับเอ่องานแสดงงานละครก็รอลุ้นอยู่ค่ะว่าเฮ้ยจะสอบผ่านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝากเป็นกำลังใจให้นุชน้ำค่ะ
เออ เออนอกนั้นล่ะธุรกิจธุรกิจที่เพิ่มเติมพอ
ธุรกิจตอนนี้ก็จะมีเอ่อ cleansing นะคะที่ที่เป็นออนไลน์แต่ว่าพี่น้องไม่ได้ขายและแจกอย่างเดียว
เออ เอาวางสั้น
มันมีความรู้สึกว่าอยากให้คนลองใช้ก่อนขนาดพี่ดีเจกวางอ่ะ
เออ
อยากซื้อนุชวิลาวันก็เอามาให้แล้วก็บอกว่าพี่ใช้ไปก่อน
แล้วก็บอกผมมานั่งเสนอมือเนี่ย
เมื่อนี้มันเบิดย้อนแจกหลายไม่ได้ขายดี
อ๋อเหรอ
สั่งมาเป็นสี่สห้าพันชิ้นล็อตแรกหมดแล้วไม่ใช่ขายดีค่ะแจกเบิด
เออ อ่าเพราะว่าช่วงนั้นเห็นเห็นหน้าแบบว่ากำลังแบบโล่งอยู่เออเป็นแบบนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ก็ถือว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยใครที่ได้ใช้แล้วอ่ะมารีวิวหน่อยนะว่ามันดีว่าดีเออ
เออเอาเอาแต่ที่นี่หลังจากนี้เนี่ยที่บอกว่าเพลงอสอท่อออกไปแล้วเออเพลงอสอท่อออกไปแล้วตอนนี้เนี่ยสิมีโปรเจกต์ยังครับผู้ใดยังไงอีกบ่
ก็ที่จริงอ่ะมันมันกับเคยมีก่อนหน้านี้เสียวของน้องกุลนะคะ
อ่า
แล้วก็ยังมีอีกหลายเพลงแหละ แต่ว่ามันก็ยังแบบมาแบบเรื่อยๆ
อ่า
มันยังไม่ใช่โปรเจกต์ใหญ่ที่เราเอ่อแบบเขาเอ่ยว่าไงเราแบบว่า
อ่า
อุ้ย
อ่า
ท่องนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังยังเป็นการปล่อยเพลงเพื่อไม่ให้แฟนๆลืม
อ่า อ่า
แมนอย่าลืมหนูหรือว่าแบบเวลามีกิจกรรมทางคือทาง
เพราะว่ายัง
ต่าง
ยังท็อปไลน์กับไปเฮ็ดเอ่อน้ำตาพูนะกันวะ
ใช่ค่ะ แมนค่ะรอบที่แล้วมาลองให้ฟัง
อ่า เมื่อกี้เขาตัดภาพไปพี่น้องครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่เอาทิ้งท้ายครับผลงานเห็นเห็นบอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างเห็นอยู่ตอนนี้
ค่ะตอนนี้ค่ะต้องต้องเขาเรียกว่าเป็นมีโปรเจกต์ที่เราสามารถทำเพลงหรือก็นุชนุชพยายามอยากเห็นเอ่อ live session ที่หลาย ๆ ท่านจะได้เห็นว่าเฮ้ยนุชวิลาวัลย์แสดงสดเป็น feel ไหน หรือว่าแบบ live session ที่แบบว่าโอ้แบบโอ้นุชวิลาวัลย์มีนักดนตรีหน้าตาดีขนาดนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะคือ
อืม เสิร์ฟเสิร์ฟเลยจังเลย
เราคนเดียวมันขายไม่ได้เราต้องเอาผู้ชายมาช่วยอะไรอย่างงี้ค่ะก็ก็จะเป็นอ่าอีกโปรเจกต์หนึ่งที่นุชกำลังทำกันอยู่ แล้วก็ยังมีแบบว่ากสิวิงานละครที่แบบว่ากำลังลุ้นอยู่ค่ะ
อืม
ว่าจะมีโอกาสไหมอีกอีกหนึ่งบทบาทนะคะ
อืม
ก็ก็แบบรอเป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ติดตามผลงานเพลงหรือว่าทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะคะ search ว่านุชวิลาวัลย์เจอเลย
มีค่ายใดหรือว่ามีคณะใดมาจีบเอาวะตอนนี้ทางมาลงหมอลำ
อ่ะที่จริงมีค่ะก็ก็มีติดต่อมาแต่ว่านุชอะเป็นคนที่เอาจริงๆคือเราไม่มีความมั่นใจขนาดนั้นว่าเราจะสามารถไปเป็นผู้นำทีมงานหรือไปเป็นแบบตัวหลักในวงหมอลำได้ไหมหนูว่าหนูก็ยังลำบ่เก่งในความคิดนุชอะเนาะค่ะหนูก็ยังคิดว่าแบบเอ้ยเรายังถ้าให้ร้องเป็นลูกทุ่งหมอลำเราเอ้ยเราโอเคเราสู้ตายแต่แบบหมอลำแท้ๆเอ๊ะสังวันทั้งสี่หอดว่าคือเป็นคนคิดเยอะ
เออ อืม อืม
ก็เลยแบบยังว่ามั่นใจกันก็เลยบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวขออนุญาตแบบซ่อมเบิ่งเจ้าของก่อน <laughs> แทนค่ะ
อ่า นึกว่ารุ่นรุ่นว่าแบบเอ๊ะสิไปเป็นแบบนำทีมงานหัวหน้าคณะใดบอสำหรับซื้อนุวิลาวันสินะ
โอ้โหก็ก็ที่จริงก็มีจริง ๆ ค่ะก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้บริหารอ่าวงหมอลำหลาย
หลายๆค่าย
ๆ วงนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ที่แบบว่าเอ่อคิดคิดพ่อโนดวิลาวันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปทำการบ้านตัวเองให้มันแบบว่าอุ้ยมันคันสิเป็นแม่พญาก็ต้องเป็นแม่ที่แบบขาดขาดเนี่ยอะไร
อุ้ย เออแต่สิเป็นนักเอกก็ต้องเป็นนักเอกขาดขาดด้วยกัน
แม่นค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยศิลปินใหม่ๆเกิดใหม่นี่พี่น้องคะนอกจากจะเป็นหมอลำที่จบปริญญามา แล้วเขาเรียนเอ่อจบปริญญาในสาขาศิลปะการแสดงหมอลำ
อืม
ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆ ยุคใหม่ไฟแรงนุชก็มีความรู้สึกว่าอุ้ยบางที่น้องมองว่าหน่วยการดีกว่านุชอีกเพราะฉะนั้นค่ะขอเป็นขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอเป็นแบบว่าเอ่อ supporter อยู่ด้านหลังดีกว่า แล้วก็ให้กำลังใจทุกวงค่ะ
อืม เอานั่นแหละครับผมนี่ได้อัปเดตครับเอ่อเลยครับได้แล้ว <laughs> เลยครับเลยครับเอ้ยครับ
เอื่อยเด้อ เอิญเอื่อยก็พ่อเด้อค่ะอย่าเอิญแม่เด้อค่ะ
เออเอาขอบคุณเลยครับ
นั่งหอดเพื่อน <laughs> ขอบคุณค่ะ
เอาครับสวัสดีครับ